สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนนะคะวิธีการใช้งานระบบฐานข้อมูลกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติค่ะ อันดับแรกนะคะ ลงชื่อผู้ใช้งานค่ะ D B V I L L A G E ศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่ง รหัสผ่านนะคะ P A W P A S S W O R D ศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่ง อ่า เมื่อกดเข้าสู่ระบบแล้วนะคะ ทุกคนจะเจอหน้าจอแบบนี้ค่ะ กดไปที่ข้อมูลกองทุนหมู่บ้านนะคะ ถัดมาค่ะ เลือกข้อมูลพื้นฐานค่ะ ฐานข้อมูลกองทุนหมู่บ้านค่ะ ทุกท่านก็จะเจอหน้าจอแบบนี้นะคะ ให้ทุกท่านเลือกจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เลือกอำเภอ เลือกในส่วนของตำบลนะคะ หรือจะเลือกในส่วนของรหัสกองทุนหมู่บ้านก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นกดค้นหาข้อมูลนะคะ เลื่อนลูกศรลงมาด้านล่างค่ะ ตัวสัญลักษณ์สีน้ำเงินทางขวามือนี้นะคะ ที่เป็นกลมๆนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของการค้นหาข้อมูล ส่วนสัญลักษณ์สีเขียวทางขวามือนะคะ ที่เป็นรูปดินสอ ตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของการแก้ไขข้อมูลค่ะ ให้ทุกคนเลือกสัญลักษณ์สีเขียว รูปดินสอนะคะ หลังจากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ โหมดแก้ไขนะคะ กดเข้าไปที่งบดุลค่ะ และเลือกข้อที่สองค่ะ ข้อมูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากนั้นทุกคนจะเจอหน้านี้นะคะ ในส่วนของงบดุล ในหมวดของสินทรัพย์ค่ะ เงินสด เงินฝากบัญชีธนาคาร ลูกหนี้ ให้กรอกในส่วนของบัญชีที่หนึ่งนะคะ เมื่อกรอกเสร็จแล้ว เลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ ในส่วนของทุนนะคะ ให้กรอกในส่วนของทุน บัญชีที่หนึ่ง เงินจัดสรรจากรัฐบาล เงินสมทบกองทุน เงินประกันความเสี่ยงค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้เลื่อนลูกศรลงมาด้านล่างค่ะ และกดบันทึกข้อมูล ถัดมาค่ะ ในส่วนของงบกำไรขาดทุน เลือกงบกำไรขาดทุนนะคะ และเลือกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ หลังจากนั้นพวกท่านจะเห็นในส่วนของรายได้ค่ะ ให้กรอกในส่วนของบัญชีที่หนึ่งนะคะ ดอกเบี้ยเงินกู้ ดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ค่าใช้จ่าย ในส่วนของบัญชีที่หนึ่งนะคะ หมวดค่าใช้จ่ายจะไม่มี ให้ทุกท่านเลื่อนลงมาด้านล่างและกดบันทึกข้อมูลค่ะ บันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดมาค่ะจะเป็นการจัดสรรผลกำไร เลือกการจัดสรรผลกำไรนะคะ และเลือกข้อมูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เมื่อเลือกลงมาแล้วนะคะ ก็จะมีการจัดสรรผลกำไรในส่วนของหัวข้อด้านบน ลำดับรายละเอียด จำนวนเงินในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตรงนี้นะคะ ตัวเลขจะผิดนะคะ จะเป็นการเงินจำนวนเงินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ในปีปัจจุบันนะคะ ให้เรากรอกข้อมูลในส่วนของปีนี้ คือปีปัจจุบันปีล่าสุดนะคะ ลงมาในช่องแรกค่ะ ถัดมาค่ะ ในส่วนของเงิน ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึงปีปัจจุบันนะคะ ตัวนี้จะเป็นยอดรวมทั้งหมดของสมทบกองทุน ในหมวดของเงินสมทบกองทุน เงินประกันความเสี่ยงค่ะ ให้ลงในช่องนี้นะคะ เมื่อกรอกรายละเอียดของการจัดสรรผลกำไรครบแล้วนะคะ ให้กดบันทึกข้อมูล อย่าลืมนะคะ ทุกครั้งที่กรอกข้อมูล ต้องกดบันทึกข้อมูลด้วยนะคะ ถัดมาค่ะ เมื่อ กรอกข้อมูลและกดบันทึกข้อมูลเสร็จสิ้นแล้ว ให้กลับมาที่ฐานข้อมูลกองทุนหมู่บ้านค่ะ และเลือกกองทุนถัดไปเพื่อที่จะบันทึกข้อมูลค่ะ หากท่านใดสงสัยหรือว่ามีคำถามนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด หก ห้า หนึ่ง สาม สี่ เก้า ชื่อนางสาวสาวิตรี ปรุงเกียรตินะคะ ในส่วนของการสอนวิธีบันทึกข้อมูลวันนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ